สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องไพรัต Channel ครับ วันนี้นะครับก็เจอกันอีกแล้วครับยามเย็นนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ บรรยากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามารับชมนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผม เป็นเหรียญรุ่น เสมาสมปรารถนานะครับ ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพัฒนาวัดนะครับ ซึ่งมี การจัดสร้างนะครับผม เพื่อพัฒนาวัดนะครับบำรุง วัดนะครับ ก็เดี๋ยวเรารับชมกันครับผมว่าเหรียญนี้นะครับจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะแกะ ออกมาให้ดูนะครับจากกล่อง ก็เดี๋ยวเราดูด้านหน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเสมารุ่นสมปรารถนา หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ สวนสงฆ์แกแปะ วัดโพสีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พฤษภาคม 2564 นะครับผม ก็เดี๋ยวเราแกะออกมานะครับผม เราแกะออกมานะครับ ก็จะเป็น เหรียญนะครับ เสมานะครับรุ่นสมปรารถนานะครับ เนื้อ ทองแดงผิวรุ้งนะครับ เจ้าน้ำเงินนะครับ ก็ด้านหน้านะครับจะเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิ เต็มองค์นะครับผม นี่ครับเราดูใกล้ๆนะครับ ครับ เหรียญนะครับมีความคมชัดนะครับ มันวาวนะครับ ก็เนี่ยครับ ตรงด้านซ้ายนิ้วโป้งผมนะครับ จะ ต่อโค้ดนะครับ เป็นกอไก่กอไก่นะครับ ซึ่ง หมายความว่านะครับเป็นรุ่น แจก กรรมการนะครับผม นี่ครับ สำหรับการสร้างรุ่นนี้นะครับ ก็ประมาณ 4,500 เหรียญนะครับผม ครับ ดูขอบนะครับผม ด้านหลังนะครับผมจะเป็นรูปพระสังกัจจายนะครับผม นี่ครับมี ยันนะครับผม ยัน ด้านหลังนะครับ ก็จะหมายความว่า แก้วแหวนเงินทองนะครับ นี่ครับ ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองนะครับล้นมือนะครับ ด้านล่างนะครับจะปั๊มนะครับเป็นชื่อรวยหมื่นล้านนะครับ ถัดลงมานะครับจะปั๊มเป็นชื่อรุ่นสมปรารถนานะครับ ถัดลงมาอีกนะครับจะเป็นชื่อของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับสวนสงแกแปะนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพ.ศ. 2564 นะครับ สวยงามนะครับผม ก็มีเหรียญมาให้รับชมกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับผมจะทิ้งนะครับ ลิงก์นะครับเบอร์ติดต่อไว้ ด้านล่างนะครับ ท้ายคลิปนะครับผม ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ